อ่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างโจทย์นะครับจากแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ เรื่องการจัดหมู่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างโจทย์ในหนังสือ Combinatorics ของมูลนิธิของมูลนิธิสอวนนะครับอ่าเรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่ สิบ กันเลยนะครับอ่าข้อที่ สิบ นะครับ โจทย์บอกว่าชายคนหนึ่งนะครับมีเพื่อน แปด คน ซึ่งรวมนายกและนายขอด้วย เขาต้องการเชิญเพื่อน ห้า คนนะครับมางานเลี้ยงที่บ้านอ่าเขาจะเชิญได้กี่วิธีถ้าต้องให้นายกและนายขอมาด้วยอ่าซึ่งจากโจทย์นะครับอ่าเขาบอกว่าชายคนนี้มีเพื่อน แปด คนอ่าซึ่งจะได้แก่นายกนายขอนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนอีกหกคนนะครับ ผมจะให้ชื่อเป็นนายคนายงอนายจอนายชอนายชอแล้วก็นายซอนะครับอ่าซึ่งนะครับจากโจทย์นะครับเขาต้องการเชิญเพื่อนห้าคนมาเลี้ยงอ่ามางานเลี้ยงที่บ้านอ่าแต่ว่าต้องให้นายกและนายขอมาด้วยอ่าแสดงว่าสองคนที่เราล็อกไว้แน่ๆเลยก็คือนายกและนายขอนะครับจากห้าคนอ่าก็แสดงว่านะครับเราจะเหลืออ่าเดี๋ยวเราจะล็อกสองคนนี้ไว้ก่อนนะครับ คือสองคนนี้ก็คือแน่ๆแล้วก็คือต้องมางานเลี้ยง แสดงว่านะครับเราจะเหลืออีกหกคนนะครับที่เหลือที่เราต้องเลือกมานะครับอ่าอ่าครับอ่านะครับจะเหลือเพื่อนอีกหกคนนะครับอ่าที่ต้องเลือก ที่ต้องเลือกมานะครับอ่าซึ่งหกคนที่เหลือเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้แค่สามคนนะครับ เพราะว่าอ่าเขาต้องการเชิญเพื่อนห้าคน แต่ว่าตอนนี้ให้อ่าแต่ว่าเงื่อนไขกำหนดมาว่าต้องให้นายกและนายขอมาด้วยนะครับ แสดงว่าตอนนี้จากห้าคนน่ะก็ลดไปสองที่แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่สามนะครับอ่าดังนั้นนะครับเราจะได้ว่าอ่าจำนวนวิธีนะครับจำนวนวิธีนะครับในการเลือกเพื่อนสามคนนะครับอ่าเลือกเพื่อนสามคนจากหกคนนะครับอ่าจะสามารถเลือกได้จะสามารถเลือกได้นะครับอ่าซึ่งข้อนี้นะครับ เราสามารถใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ ได้นะครับ ก็คือการเลือกสิ่งของ R สิ่งจาก N สิ่งนั่นเองอ่าซึ่งเราจะได้ว่า C หกสาม นะครับอ่าซึ่งสูตร ซี เอ็น อาร์ นะครับก็คือ n fact หารด้วย n ลบ r fact คูณ r fact นะครับอ่าอันนี้เราก็จะได้เป็นหก fact นะครับ หารด้วยหกลบสาม fact นะครับ คูณสาม fact อ่าซึ่ง จะได้เท่ากับหก fac หารด้วยสาม fac คูณสาม fac นะครับอ่าจะได้เป็นอ่า factorial นี่ก็คือการคูณไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหนึ่ง หก fac ก็คือหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับอ่าผมจะให้ติดเป็นสาม fac ไว้ก่อนนะครับอ่าตัวด้านล่างนะครับเราก็จะได้เป็นสาม fac คูณด้วยสาม fac นะครับอ่าสังเกตนะครับว่าสาม fac กับสาม fac ตัวนี้ตัดกันได้นะครับอ่าเราก็จะได้เป็นหกคูณห้าคูณสี่หารด้วยอ่าสาม fac สาม fac ก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งอ่าตรงนี้นะครับสามคูณสองคูณหนึ่งก็จะได้หกนะครับอ่าก็จะไปตัดกับข้างบนพอดีนะครับอ่าเราจะเหลือเป็นห้าคูณสี่นะครับก็จะเท่ากับอ่ายี่สิบวิธีนั่นเองอ่านะครับดังนั้นนะครับข้อนี้เราก็จะสามารถสรุปได้ว่านะครับว่าอ่าเขาจะเชิญเพื่อนห้าคนเนี่ยมางานเลี้ยงที่บ้านนะครับโดยที่ให้นายกและนายขอมาด้วยอ่าได้ทั้งหมดยี่สิบวิธีนะครับอ่าเขาจะเชิญเพื่อนนะครับอ่าเขาจะเชิญเพื่อนห้าคนมางานเลี้ยงที่บ้านเลี้ยงที่บ้านนะครับโดยต้องให้นายกและนายขอนะครับมาด้วยอ่าได้ทั้งหมดนะครับยี่สิบวิธีนั่นเองอ่าครับสำหรับข้อนี้นะครับก็อ่าจบกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ